มาแล้วนะครับสำหรับกระบะเข้าใหม่นะครับสี่ประตูนะครับ มีทั้งตัวสูงตัวเตี้ยเลยนะครับคันนี้นะครับนิสสัน NAVARA BLACKEDITION นะครับเกียร์ออโต้นะคันนี้สี่ประตูนะครับ Black Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ Isuzu D-Max X Series นะครับใครสนใจซ้ายหรือขวาติดต่อได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้อยู่กับผมเนทออโต้อีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่เป็นสาวกกระบะนะผมบอกเลยว่าคลิปนี้ไม่ควรพลาดนะเพราะว่าผมมีกระบะสองแบรนด์ดังนะครับเด่นด้วยกันทั้งคู่มีจุดดีมากๆนะครับสำหรับกระบะทั้งสองคันนี้นะครับแต่ว่าก่อนที่จะไปชมนะผมฝากกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นะวันนี้ผมมีกระบะสี่ประตูตัวสูงนะครับเป็นนิสสัน NAVARA นะครับ สองจุดห้า Black Edition ปี สองพันสิบเก้า ได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับคันขวามือของผมนะครับแล้วคันซ้ายมือนะครับเป็น Isuzu D-Max นะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเป็นตัว X Series นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับเป็นเกียร์ manual หก speed นะครับรถสวยๆ ไมล์ เจ็ดพัน นะครับใครสนใจซ้ายหรือขวาก็ติดต่อเข้ามาตามเบอร์ด้านล่างนะครับมาเดี๋ยวเรามาดู NAVARA ก่อน นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าก่อนเนาะนะครับ NAVARA รุ่นนี้นะครับเขาเรียกว่า NAVARA สองจุดห้า อี แอล Black Edition สี่ ประตู Caliber นะครับคือเป็นตัวสูงนะครับได้สี่ประตูนะครับแล้วคันนี้เป็นตัวท็อปก็คือเป็น สองจุดห้า อี แอล นะครับกระจังหน้าเป็น Gloss High Black นะครับเป็น Gloss High Black นะครับตัดด้วยตัวกระจังตรงนี้ที่เป็นสีเทาดำ นะครับมาพร้อมไฟหน้าที่เป็น Projector Lens นะครับ Projector Lens โคมด้านในเป็นสีดำนะครับแล้วมีตัว Daytime Running Light นะครับ นะแล้วตัวด้านล่างลงมานะจะมีไฟตัดหมอกนะครับครอบด้วยสี Gloss High Black อีกเช่นกันนะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ นะแล้วก็มีตรงนี้ก็จะเป็นสีดำ Gloss High Black เหมือนกันนะครับสลับกับสติกเกอร์สีส้มนะครับสะท้อนแสงนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำมันให้ดูแบบรถเนี่ยดูหล่อเท่นะครับลงตัวเลยนะครับคันนี้คือ Black Edition สองจุดห้า อี แอล นะครับคือเป็นรุ่นตัวท็อปมีหน้าจอมีกล้องนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับผมบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้เกียร์ออโต้สี่ประตูตัวสูงนะครับพร้อมประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี warranty หลังการขายให้เลยนะครับคันนี้นะครับพวกฝากระโปรงกระโปรงก็จะเป็น wrap สีดำนะครับตัดกับสีขาว นะครับพอมาถึงด้านข้างก็จะมีชุด wide body ตรงนี้นะครับเป็นชุด wide body ที่เป็นโป่งล้อนะครับสีดำด้านนะครับอันนี้ติดมาจากศูนย์เลยนะครับล้อแม็กก็จะเป็นสีดำนะเป็นล้อทรงสปอร์ตนะครับรัดด้วยยางโตโยยางญี่ปุ่นนะครับนี่รถเดิมๆสวยๆนะครับสติกเกอร์คาดข้างนะครับ Black Edition นะครับมีกันลมให้เรียบร้อยนะครับกระจกมองข้างเป็น gloss high black นะครับปรับพับไฟฟ้าตัดสติกเกอร์สีส้มตรงนี้ นะครับแล้วไฟเลี้ยวที่อยู่ในกระจกเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วคันนี้มีกล้องสามร้อยหกสิบนะกล้องสามร้อยหกสิบอยู่ตรงนี้นะครับ นะผมบอกเลยว่าคันนี้นะเรื่องการใช้งานนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับเพราะว่าได้เป็นสี่ประตูตัวสูงนะครับมี rack หลังคา มีอะไรให้เรียบร้อยนะครับสีแท้เดิมทั้งคันนะครับคันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวนะครับกุญแจ smart keyless นะครับด้านหลังก็โลโก้ Black Edition อยู่ครบเลย นะครับถ้าใครสนใจนะครับในตัว Navara สี่ประตูตัวสูงนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาที่ทอโต้ได้เลยนะครับคันนี้นะครับพอด้านหลังนะครับมันก็จะมีโลโก้นะครับ ทั้ง อี แอล นะครับเพราะว่า Black Edition เนี่ยมันจะมีทั้ง สองจุดห้า อี สองจุดห้า อี แอล แล้วก็ สองจุดห้า วี แอล นะครับตัวนี้เป็น อี แอล นะครับเป็นรุ่นรองท็อปก็จะมีมือเปิดแล้วก็มีกล้องนะครับโลโก้ซ้ายขวากลางอยู่ครบหมดนะครับกันชน Black Edition เป็น Signature คือเป็นสีดำนะครับถ้าเป็น Navara ปกติกันชนจะเป็นสแตนเลส นะครับ คันนี้นะครับโครงสร้างรถเดิมๆเลยนะครับหัวนงหัวน็อตนะครับไม่มีขยับคือจุดเด่นๆของ Navara คันนี้นะครับผมบอกเลยว่าหนึ่งสีขาวสองเป็นรุ่นพิเศษ Black Edition สามเป็นสี่ประตูสี่เป็นเกียร์ออโต้นะครับและสิ่งที่ได้ไปจากบริษัทออโต้ก็คือรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับคันนี้คือ สองจุดห้า อี แอล นะครับ Black Edition ภายในก็จะเป็นโทนดำแดง นะครับเป็นโทนดำแดงนะครับเป็นเบาะหนังสลับกับผ้านะครับ นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับเป็นรถป้ายแดงมือเดียวเกียร์ออโต้นะครับตรงกลางก็จะมีจอนะครับมีจอมีพวงมาลัย multifunction นะครับมี cruise control นะครับ นะเนี่ยเลขไมล์นะครับปุ่ม push start อยู่นี่นะครับแล้วก็มีจอกลางตรงนี้ นะครับมันจะมีเฉพาะรุ่น อี แอล นะครับถ้าเป็นตัว E ก็จะเป็นวิทยุธรรมดานะครับ พอเป็น อี แอล นะครับ แอร์ก็จะเป็น แอร์ automatic นะครับ นะแอร์เป็นออโต้เกียร์ออโต้นะครับคุ้มๆเลยคันนี้นะครับราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท นะครับคันนี้คือ Navara นะครับ สองจุดห้า อี แอล นะครับห้องเครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นตัว อ่า ดี ดี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เทอร์โบเดี่ยว นะครับห้องเครื่องก็ต้องบอกว่าเดิมๆนะครับเดิมๆเลยแห้งๆ นะครับเนี่ยเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย นะครับสวยๆ นะครับเทอร์โบอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับโครงสร้างเดิม นะครับโครงสร้างเดิมเม็ดอาร์คเดิมนะครับคานแก้มเดิมหมดเลย นะครับผมบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับกับ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล นะครับคันนี้เกียร์อัตโนมัติปีสิบเก้านะครับ warranty ศูนย์ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะครับคันนี้คือ Black Edition นะครับ นะเดี๋ยวคันถัดไปนะครับด้านข้างกันรอเลยนะครับสำหรับใครที่เป็นสาวก Isuzu D-Max นะครับผมบอกเลยว่า หล่อไม่แพ้กันหล่อไม่แพ้กันนี่เลยนะดูโฉมหน้าเต็มๆนี่ดูโฉมหน้าเต็มๆผมบอกเลยว่ารุ่นนี้คือรุ่นพิเศษนะครับจริงๆชื่อรุ่นมันยาวมากเลยนะ Isuzu D-Max นะครับ หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ นะครับ X Series Speed ปี ยี่สิบสอง นะครับเลขไมล์ เจ็ดพัน กิโลนะครับคันนี้เราเสนอขายในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท นะครับถูกกว่าป้ายแดงไปเป็นแสนเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเลขไมล์หลักพันนะครับต้องบอกเลยว่าคุ้มๆนะครับคันนี้มี warranty ศูนย์ด้วยนะครับด้านหน้า X Series เนี่ยจุดเด่นนะครับ สติกเกอร์กระจังโลโก้ชุดแต่ง นะครับ X Series จะเป็นรุ่นที่มีชุดแต่งนะครับทั้งด้านหน้าด้านข้างและด้านหลัง นะครับคันนี้ก็จะมาพร้อมไฟที่เป็น projector lens เหมือนกันนะครับ daytime เป็นโค้งๆแบบนี้นะครับแล้วตัวกระจังเนี่ยหล่อมาก นะเป็น gloss black นะครับเป็น gloss high black นะครับตัดกับสีแบบ แดงๆเหลือบๆแบบนี้นะครับพร้อมโลโก้สีแดงสดๆเลย นะครับรถสวยมากนะครับตัวรถเนี่ยการันตีนะครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักนะครับต้องบอกว่าเรานี่ยืนหนึ่งนะครับในเรื่องรถประวัติศูนย์นะครับที่ใหญ่ที่สุดในสุวินทวงศ์นะครับทั้งรถตู้รถกระบะรถเก๋งรถทุกคันมีบริการหลังซื้อขายให้หนึ่งปีเต็มๆนะครับคันนี้นะชุดแต่งของ X Series เนี่ยก็จะมีตัว เหมือนลิ้นเนาะแต่ว่ามันเป็นชุดทั้งชิ้นเลยนะครับมันจะเป็นลาย Kevlar นะครับสวยๆนะโทนสีเขาก็จะเป็นขาวดำนะครับแล้วก็มีตัดแดงนะครับมันให้อารมณ์แบบสปอร์ตนะครับโลโก้ฝากระโปรงนะครับก็เป็น X Series ลายใหม่ นะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันรถเดิมๆสวยๆนะครับพอมาถึงด้านข้างก็จะเห็นได้ว่าตัวล้อแม็กเนี่ยก็จะเป็นสีดำเหมือนกันนะก็จะเหมือนตัว Black Edition นะเพราะว่ารุ่นพิเศษหรือว่ารุ่นแต่งที่เป็นสปอร์ตเนี่ย เขาจะเน้นแบบเป็นขาวดำขาวแดงอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ด้านข้างนะครับเป็น X Series นะครับล้อแม็กเป็นสีดำนะครับยาง Bridgestone ปียี่สิบสองโลโก้ X Series ที่เป็น สาม ดี นะครับ กระจกนะครับปรับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวเหมือนเดิม นะครับ มีติดฟิล์มมาแล้วคันนี้มีกันสาดให้นะครับมีกันรอยมือเปิดกระจกเดิมทุกบาน นะครับต้องบอกว่าเราการันตีนะครับว่ารถเราคุณภาพทุกคันนะครับมีบริการหลังการขายนะครับหากรถไม่ตรงไปตามสภาพที่แจ้งนะครับซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าหายห่วงได้เลยนะครับที่เขาเรียกรุ่นนี้ว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ X Series Speed เพราะว่าดูตัวไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยมันเป็นของรถตัวสูง นะครับมันเป็นของรถตัวสูงที่อยู่ใน Isuzu D-Max Highlander นะครับมันจะเป็นโคมแบบนูนๆแบบนี้ นะครับแล้วที่ผมแจ้งว่ามันจะมีชุดแต่งนี่อย่างเช่นกันชนด้านหลัง นะครับก็จะเป็นชุดแต่งเฉพาะรุ่น X Series เท่านั้นนะครับราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้าได้รถชนป้ายแดงถูกกับป้ายแดงเป็นแสนออกรถไม่ต้องใช้เงินนะครับสามารถฟรีดาวน์จัดเต็มนะครับผ่อนเท่าป้ายแดงนะครับแต่ไม่ต้องเสียเงินดาวน์แบบเป็นแสนสองแสนนะครับแล้วมีสติกเกอร์คาดนี่มีกล้องมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับดูได้เลยนะครับโครงสร้างเนี่ยต้องบอกว่าเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่สวยๆ มาร์คไลเนอร์ไม่เคยลงพื้นนะครับไม่เคยใช้งานเลยนะเม็ดอาร์คฝาท้ายเดิมครบหมดเลย นะครับทั้งซ้ายและขวานะครับคันนี้คือรถ ที่สวยมากๆอีกรุ่นหนึ่งนะสำหรับ X Series นะคือมีน้อยด้วยนะครับมีน้อยสำหรับใครที่กำลังมองหา นะครับตัว X Series นะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในด้านในก็จะมีตัว ตรงเบาะนะครับแล้วก็ตัวชุดคอนโซลต่างๆนะครับที่บ่งบอกความเป็น X Series นะครับ อย่างเช่นตัวเบาะเนี่ยก็จะเป็นโทนสีดำตัดสีแดงนะครับเป็นโทนสีดำตัดสีแดงนะครับ แล้วตัวเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตนะครับ มันจะมีที่รับไหล่รับแขนนะครับ แล้วก็รับช่วงสะโพกให้ครบถ้วนเลยนะครับ หมอนก็เป็นทรงสปอร์ต นะครับ ต้องบอกว่าตัวพวงมาลัย X Series เนี่ยเป็นตัว Minor Change นะครับ แล้วตัวเบาะก็จะเป็นทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ เป็นเบาะที่นั่งแบบนุ่มสบายเป็นผ้าคือลายแบบล้ำสมัยนะ แบบล้ำสุดๆเลย แล้วตัวหัวหมอนเนี่ยเขาก็จะปัก โลโก้สีแดงตัว X ไว้นะครับ ให้บ่งบอกรู้ว่าคันนี้คือ X Series นะนะครับ เป็นเกียร์ก็เป็นเกียร์ manual หก speed นะครับ เป็นสีดำหมดเลยนะ ให้อารมณ์แบบสวยมากนะ พวกคันเกียร์ พวกถุงเกียร์ หัวเกียร์นะครับ ระบบแอร์เป็น manual นะครับ หน้าจอเป็น touch screen นะครับ ต่อบลูทูธได้นะครับ แต่ว่าจะไม่มีช่องใส่พวก ซี ดี ดี วี ดี แล้วนะครับ เน้นเชื่อมต่อบลูทูธเอานะพวงมาลัยก็เป็น multifunction ฝั่งซ้ายนะครับ นะเลขไมล์ก็ตามหน้าจอเลยนะครับ ต้องบอกว่าไมล์น้อยมากๆนะครับ ไมล์เพียง เจ็ดพันสองร้อย นะครับ สิบห้า กิโล นะครับ สวยสุดๆสำหรับใครที่อยากได้รถ warranty ศูนย์แบบนี้นะครับ ติดต่อเข้ามาที่ทอโต้ได้เลย ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวัง นะครับ ไม่มีผิดหวังนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์นะครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ รักโลกเลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power นะครับ เป็น หนึ่งจุดเก้า ก็คือ หนึ่งพัน นะครับ เก้าร้อย ซี ซี นั่นเองนะครับ ตัวแบตเตอรี่เป็นแบตน้ำนะครับ เอฟ บี จากศูนย์ Isuzu นะครับ ดูแผ่นเพจสิ สติกเกอร์ยังอยู่เลยนะครับ สวยมากนะครับ ไม่มีร่องไม่มีรอยการใช้งานนะครับ ดูหัวน็อตนะครับ ดูคาน นะครับ เดิมสุดๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหล รถใหม่ป้ายแดงนะครับ คันนี้เปิดตัวป้ายแดงเกือบแปดแสนนะครับ เราขายในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลขไมล์ เจ็ดพัน กิโล นะครับ ผมบอกเลยว่าใครที่อยากได้ X Series รุ่นนี้นะ ไม่ต้องไปรอรถจากป้ายแดงนะครับ ไม่ต้องไปเสียเงินดาวน์เป็นแสนสองแสนนะครับ มาซื้อกับเรานะครับ บริษัททอโต้นะครับ ได้รถเลยไมล์ เจ็ดพัน นะครับ ผมบอกเลยว่ารถทั้งสองคันนะครับ พิเศษทั้งคู่เลยนะครับ X Series คันนี้นะครับ ไมล์ เจ็ดพัน นะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยังมี warranty กับศูนย์อยู่นะครับ สามปีแสนโลนะครับ สบายๆ ยังเหลือใช้ได้เลยนะครับ คันนี้เลขไมล์ เจ็ดพัน ได้รับประกันเครื่องเกียร์จากบริษัททอโต้ไปอีกหนึ่งปีเต็มๆ บริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ คันขวามือนะครับ ตัวรถเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ คือ Nissan Navara สองจุดห้า อี แอล Black Edition เป็นเกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับ เลขไมล์แสนสามพันนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์ไปอีกหนึ่งปีนะครับ ก่อนส่งมอบรถนะครับ ปรับสภาพทำสปาฆ่าเชื้อทุกอย่างของเหลวทั้งคัน ผมบอกเลยว่าไม่มีผิดหวังนะครับ ถ้ารอรถที่บริษัททอโต้ได้เลยนะครับ ยังไงคลิปนี้นะครับ ถ้าใครถูกใจนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้าผมเนสทอโต้นะครับ จะมากับกระบะหรือจะมากับรถครอบครัว หรือจะมากับรถตู้ หรือจะมากับรถเก๋งนะครับ รอกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ